เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านที่มาร่วมในพิธีบวงสรวงบูชา เจ้าพ่อกู่ช้างหรือพญาคีรีเมขนะครับช้างประจำพระองค์ พระนางเจ้าจามเทวีซึ่งวันนี้ทางมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างได้ร่วมกัน จัดงาน ประเพณีเข้าพรรษาของเจ้าพ่อกู่ช้างซึ่งได้ถือปฏิบัติกันมาหลายปีทีเดียวนะครับว่าเจ้าพ่อกู่ช้างนั้นจะเข้าพรรษา ปฏิบัติธรรม หลังจากวันเข้าพรรษา7 วันนะครับนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีที่เราจะได้เริ่ม ประกอบพิธี ในการประเพณีเข้าพรรษาเจ้าพ่อกู่ช้างนะครับในเบื้องต้นนี้จะมีพิธีการบวงสรวงบูชาเทพยดา บวงสรวงบูชาเจ้าพ่อกู่ช้างก่อนนะครับ ในลำดับแรกนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านชาตรีที่นนท์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เป็นประธานจุดธูปเทียน บูชาเจ้าพ่อกู่ช้างและเทพยดาที่โต๊ะบวงสรวง ขอกราบเรียนเชิญครับ การบวงสรวงบูชาเจ้าพ่อกู่ช้างและเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นนะครับ เมื่อมีพิธีสำคัญทุกครั้งทางมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างก็จะ ประกอบพิธีนี้ทุกครั้งไปนะครับ ครับและลำดับต่อไปขอ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการกรมน.จังหวัดลำพูนนะครับได้เป็นผู้จุดเทียนชัยมหาสิทธิโชคครับ ขอเชิญครับ และลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียน เศรษฐีนวโกฏมหาสิทธิโชค9เล่มนะครับเรียนเชิญ9ท่านต่อไปนี้เป็นผู้จุดเทียนท่านละ1เล่มนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนครับ ท่านที่หนึ่งครับ เล่มที่สองขอเรียนเชิญท่าน นายกเทศมนตรีเมืองลำพูนครับ เล่มที่สามขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลเวียงยองครับ เล่มที่สี่ขอเรียนเชิญท่านศึกษาธิการจังหวัดลำพูนครับ เล่มที่ห้าขอเรียนเชิญท่านสรรพากรจังหวัดลำพูนครับ เล่มที่หกขอเรียนเชิญท่านสรรพสามิต พื้นที่ลำพูนครับ เล่มที่เจ็ดขอเรียนเชิญท่านธนารักษ์จังหวัดลำพูนครับ เล่มที่แปดขอเรียนเชิญท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนครับ และเล่มที่ 9 ขอเรียนเชิญผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนครับ และลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนสี่มุมเมืองนะครับ เทียนสี่มุมเมืองเล่มที่ 1นะครับขอเรียนเชิญ ที่ดินจังหวัดลำพูนครับ ครับเล่มที่ 2ขอเรียนเชิญผู้แทนปลัดจังหวัดลำพูนครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำพูนครับ ครับและ เทียนสี่มุมเมืองเล่มสุดท้ายขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองลำพูนครับ
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธาน ในพิธีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดลำพูนนะครับและท่านเกียรติทุกท่านนะครับได้รับธูปหางจากเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อปักอกลงบนเครื่องบวงสรวงบูชาครับขอเรียนเชิญครับ
อย่าไปเบรกเยอะเดี๋ยวก็ลื่นอีกอะ
ครับขณะนี้นะครับ ทาง คณะผู้มีเกียรตินะครับ ฝ่ายองค์กรภาครัฐนะครับและเอกชนนะครับก็จะร่วมมากัน
ครับไปปักลงบน
ปักหางธูปนะครับถวายเครื่อง
ทั้งอาหาร
สักการะบูชานะครับ
ทั้งอาหารหวานผลไม้นะครับ
แด่เจ้าพ่อกูช้างเทวดาอารักษ์
ตลอดจน
ก่อนจะเข้าสู่พิธีการบวงสรวงในช่วงเช้านี้ครับ
บายสี การปักธูปหางนั้นเป็นการส่ง เป็นสัญลักษณ์นะครับของการส่งกลิ่น อาหารถวายแด่เทพเทวดาครับ
ครับ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ 17 กรกฎาคม 2568 นะครับ เป็นปฐมฤกษ์นะครับแห่งการ ปัก หางธูปนะครับ ถวายเครื่องสักการะ เส้นบวงสรวงบูชาสักการะนะครับ องค์เจ้าพ่อกูช้างกูมาตลอดจนถึงเทวดาอารักษ์นะครับ ในสถานมณฑลพิธีโบราณสถานกูช้างกูมาลำพูนในช่วงเช้าความสุขนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกท่านทุกคนครับอนุโมทนาสาธุครับ วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในองค์กรภาครัฐนะครับและเอกชนนะครับทั่วจังหวัดลำพูนนะครับ ต่างเดินทางเข้ามาร่วมงานพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในวันนี้ครับ บอกว่าจะเป็นนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับท่านชาตรีทินนท์นะครับ ท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับท่าน ยุทธพงษ์ชัยสอนนะครับเข้ามาร่วมงานมโหรีปี่พาทย์นะครับเริ่มขับกล่อม ในระหว่างที่ ปังหางธูปนะครับถวายเครื่องเซ่นสักการะ แด่เรา องค์เทวดาอารักษ์นะครับแล้วก็เจ้าพ่อกู่ช้างกู่ม้าลำพูนครับ
ครับลำดับต่อไปเราจะได้ประกาศบวงสรวง เครื่องบวงสรวงบูชาทั้งหลายแด่ ท่านพญาคีรีเมขเจ้าพ่อกู่ช้างพร้อมกับเทพเทวดาทุกท่านได้ตั้งจิต น้อมเชิญท่านได้มารับเครื่องบวงสรวงบูชาและเราจะได้ขอพรท่านต่อไปนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวาสิริพุทธังสหัสสะพุทธังคุณุตตมัง อิทังปริตังเขปังปวัคขามิยะถาภรัง วันทิตวาสิริธัมมังสหัสสะธัมมังคุณุตตมัง อิทังปริตังเขปังปวัคขามิยะถาภรัง วันทิตวาสิริสังฆังสหัสสะสังฆังคุณุตตมัง อิทังปริตังเขปังปวัคขามิยะถาภรัง วันทิตวาอาจาริยปาทังเม สักการิยะสัมพินทายะยังสัพพโตสังวินาสันตุมา วินาสันตุ มเหสุรังปัทวสังวิสุทธเว เทเวสทิพสังเก มันตุมาราสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณีกรุงภารีตัมไปยะอาคัจฉันตุปริปุญชันตุสวายนะมามิสิลสานาโคปัทวิยังสุสัมปติสัพพตาสเก กาเมจรูเปกิริสิขรัตเตจันทริเค วิมาเน ทีเประเทจทาเมตรุวนกาเนเกหวัตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเตวาชรธรวิสเม ยะขคันธปนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมภทันตา ธรรมสวนการโรยัมภทันตา ธรรมโกจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อรตัสมิเตโวจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ปัจฉิมสุมิวิรูปักโขจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา พายพสุมินาโคจะมหาราชา ทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อุตรสมิกุเวโรจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อิสานสมิยักโขจะมหาราชาทิสาภาเค เตจา อุปริมัสมิทิสาภาเค จัตตารโอเทวามหาเทวา จันโทจะสุริโยจะอินโทเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา สุนัน ตุพนโตเทวาสังฆายโย ฟังลาฝูงหมู่เตเต้าอันอยู่ด่านดาวเขตคงคาย ธรณีแผ่นพื้นทะไรอากาศกว้างโก แผ่นพืชกลมคงเขตดาวด้านดงเลอันอยู่ในนตีญาน้ำตุกเถื่อนธรรม สละสลีตุกเส้นยาและวันลีตังเกการผู้จามีทั้งอาหารหวานและผลหมากรากไม้หมากเมียงบูชา มาถวายปูชาแก่พ่อเจ้าช้างคีรีเมฆและเทพยดาตนรักษา ยังโบราณสถานก็กูช้างที่นี้เนื่องในว่าวันนี้